สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารกีฬามาฝากกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ ความในใจ เต้ยอนุรักษ์พันลำ หลังคว้าแชมป์ซีวีลีก 2024 สนามที่ 2 ที่ประเทศอินโดนีเซีย เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม มีการแข่งขันวอลเลย์บอลชายซีวีลีก 2024 สนามที่ 2 ณ เมืองยอกยาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย โดยทีมชาติไทยของเราสามารถเอาชนะอินโดนีเซียไปได้ 3-1 เซต ด้วยคะแนน 25-20 26-24 22-25 และ 28-26 คว้าชัยชนะ 6 นัดรวด พร้อมกับครองตำแหน่งแชมป์ทั้งสองสนามในปีนี้ ซึ่งหลังจากจบการแข่งขัน เต้ยอนุรักษ์พันลำ หัวเสาวอลเลย์บอลชายไทย คนที่ตีปิดแมตช์ให้กับทีมวอลเลย์บอลชายไทย ในเกมนี้เปิดเผยว่ามันได้จบลงอย่างสมบูรณ์แล้ว อดทนไม่รู้กี่ครั้ง เป่าปากไม่รู้กี่หน แทบจะเป็นบ้าด้วยซ้ำ มันจบลงแล้ว ซึ่งการแข่งขันที่ผ่านมาเมื่อคืน ก็ทำให้เราได้รู้ว่า นักกีฬาของเราต้องใช้ความอดทนมากมายขนาดไหน ในการที่จะรับมือกับเสียงเชียร์ของคู่แข่งขันนะคะ แต่เราก็สามารถเอาชนะมาได้ ถือว่าเป็นการแข่งขันที่สุดยอดจริงๆค่ะ